สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou จากเรื่องอัคคีพิฆาตสวรรค์
แน่นอนว่าเจียงอี้ไม่ใช่บุตรนอกสมรสของจักรพรรดินี หากดูจากอายุของนางแล้วจักรพรรดินีไม่ได้เด็กเพียงนั้น นางมีอายุมาอย่างน้อยแปดสิบปีแล้วซึ่งมีอายุมากพอที่จะเป็นย่าของเจียงอี้ได้เลย เฉาชื่อสุยและเฉาเผยเหวินกับคมดาบตักกะตนเองก็ไม่เข้าใจเรื่องนี้ ตัวเจียงอี้เองก็ยังไม่เข้าใจมันเช่นกัน ก่อนที่เขาจะมาถึงเขตแดนหิมะเขาไม่รู้จักนิกายสุขาวดีซ่อนเร้นด้วยซ้ำ เขารู้เรื่องนี้จากผู้อาวุโสลึกลับที่เขาพบที่ทะเลสาบทางเหนือบนภูเขาอรหังและตัวเขาเองก็ไม่เคยพบศิษย์คนใดจากนิกายสุขาวดีซ่อนเร้นด้วย ผู้เดียวที่เขารู้จักคือผู้อาวุโสที่ห้าและสตรีศักดิ์สิทธิ์สามคน ก่อนหน้านี้ที่เจียงอี้ขึ้นไปยังภูเขาศักดิ์สิทธิ์เขาพยายามจะขอเข้าพบประมุขนิกายสุขาวดีซ่อนเร้น อย่างไรก็ตามในท้ายที่สุดแล้ว ไม่ว่าเขาจะสร้างปัญหาไว้เพียงใด เขาก็ไม่ได้พบกับประมุขนิกายสุขาวดีซ่อนเร้น เห็นได้ชัดว่านางไม่ได้อยากจะพบกับเขา นางไม่ได้สนใจเขาด้วยซ้ำแต่ตอนนี้ หลังจากที่เจียงอี้ทำให้เขตแดนหิมะยุ่งเหยิงไปหมดและสังหารผู้คนจำนวนมากไป จักรพรรดินีก็กำลังรับหน้าอยู่ ยิ่งไปกว่านั้นนางกำลังพูดมันเพื่อเขา นี่มันไม่สมเหตุสมผลเลย เสียงหัวเราะของเฉาเผยเหวินทำให้เจียงอี้กลับมาสู่ความเป็นจริง ประมุขชายยกมือขึ้นไปบนฟ้าและพูดว่า เฉาเผยเหวินคารวะจักรพรรดินีแน่นอนว่าท่านสำคัญมากพออยู่แล้ว ข้ามิกล้าเมินเฉย แต่ทว่าหากจักรพรรดินีไม่บอกเหตุผลแก่ข้ามา ข้าคงไม่สุขใจนัก คำพูดสุดท้ายของเฉาเผยเหวินถูกขยายโดยแก่นแท้พลังของเขา เพื่อให้เสียงของเขาดังไปไกลแน่นอนว่าทุกคนที่อยู่ใกล้ๆนี้ได้ยินคำพูดของเขาชัดเจน แม้ว่าใบหน้าของทุกคนจะไม่แสดงความรู้สึกใดๆแต่พวกเขาก็รู้สึกไม่พอใจอยู่ในใจเช่นกัน จักรพรรดินีไร้เหตุผลจริงๆบางทีทุกคนอาจพอใจขึ้นเล็กน้อยหากพวกเขารู้ว่าเจียงอี้เป็นหนึ่งในพวกของพวกเขาจริงๆสายตานับไม่ถ้วนหันไปมองยังที่ว่างเปล่าราวกับพวกเขาเห็นว่าจักรพรรดินีซ่อนตัวอยู่ในนั้น เจียงอี้เองก็มองขึ้นไปเช่นกัน แม้กระทั่งใช้สัมผัสศักดิ์สิทธิ์เขาก็ไม่สามารถบอกได้ว่านางอยู่หนใด เจ้าไม่สุขใจงั้นหรือจักรพรรดินีพูดขึ้นและเสียงของนางยังคงอ่อนโยนเหมือนเช่นเคยนางอายุได้ราวแปดสิบปีแล้วแต่เสียงของนางดูไม่แก่เลยสิ่งที่นางพูดต่อทำให้ทุกคนเงียบไป เจ้าไม่พอใจแล้วมันจะเป็นเช่นไรล่ะข้าจะพาตัวเขาไปในวันนี้หากเจ้าไม่พอใจเช่นนั้นก็ลงมือได้เลยเกิดความโกลาหลไปทั่วคมดาบตั๊กแตนและโมเอเฉินเองก็สะดุ้งแม้แต่เจียงอี้ก็ยังคิดว่าเขาได้ยินผิดไป มีเพียงผู้อาวุโสที่ห้าและสตรีศักดิ์สิทธิ์คนอื่นๆเท่านั้นที่ยังคงนิ่งเฉยมุมปากของผู้อาวุโสที่ห้ากระตุกราวกับว่านางกำลังแสยะยิ้มเฉาเผยเหวินกระอักเลือดออกมาเขาไม่เคยถูกดูถูกเช่นนี้มาเลยทั้งชีวิต ไม่เคยมีผู้ใดกล้าทำร้ายเขาเช่นนี้ในฐานะที่เป็นยอดฝีมืออันดับสองของเขตแดนหิมะผู้ใดจะไม่เคารพเขาบ้าง เขาเป็นผู้ที่คอยดูถูกผู้อื่นมาโดยตลอดแล้วเขากลายเป็นผู้อับอายขายขี้หน้าเองตั้งแต่เมื่อใดกัน เจ้าห้านำตัวเขามาเสียงไร้อารมณ์ของจักรพรรดินีส่งไปถึงพวกนางผู้อาวุโสที่ห้าก็รีบบินขึ้นมาทันทีนางยกเจียงอี้ขึ้นไหล่แล้วบินออกไป ทำให้ดวงตาของเฉาเผยเหวินแดงก่ำเพราะความโกรธและหอบอย่างรุนแรงจนเคราของเขาสะบัดไปมาช้าก่อนริมฝีปากของเฉาเผยเหวินสั่นเทาเขากัดฟันคำรามออกมาด้วยเสียงต่ำแต่ผู้อาวุโสที่ห้าไม่แม้แต่จะชำเลืองมอง นางยังคงแบกเจียงอี้บินต่อไปสีหน้าของเฉาเผยเหวินได้เปลี่ยนไปเขาดูคลั่งไปแล้วมือทั้งสองของเขาสว่างขึ้นและเขาปล่อยมือข้างหนึ่งออกมาอย่างรวดเร็วโดยตั้งใจที่จะหยุดยั้งผู้อาวุโสที่ห้าและเจียงอี้ไว้ จักรพรรดินีเปล่งเสียงออกมาท้องฟ้าได้เปลี่ยนไปทันทีและเกิดรอยฝ่ามือขนาดใหญ่ขึ้นรอยฝ่ามือนั้นใหญ่แผ่ออกไปราวเก้าร้อยเมตรมันมีหลายสีและเจิดจรัสซึ่งทำให้ใจของทุกคนแทบหยุดเต้นเมื่อเห็นรอยฝ่ามือนั้น ยอดฝีมือระดับต่ำจำนวนมากล้มลงไปกับพื้นเพราะแรงกดดันที่รอยฝ่ามือแผ่ออกมาด้วยรูปแบบเต๋าเก้าดาวผนึกสังหารมารท่านปรมาจารย์เฉาต้วนเทียนตะโกนออกมาสีหน้าของเขาซีดไปด้วยความหวาดกลัว ร่างของเขาสั่นสะท้านไปหมดรวมถึงผู้อาวุโสคนอื่นๆด้วยรอยฝ่ามือขนาดยักษ์เก้าสีประทับลงมาพร้อมกับเสียงดังซึ่งมันปัดฝ่ามือของเฉาเผยเหวินลงทันที รอยฝ่ามือขนาดยักษ์หยุดลงเพียงเสี้ยววิก่อนที่พลังอันน่าเกรงขามจะประทับลงมาปกคลุมทั่วภูมิภาคทุกคนที่อยู่ในระยะหลายร้อยเมตรจากสถานที่นั้นต้องคุกเข่าลงจากแรงกดดัน ซึ่งหลายคนได้รับบาดเจ็บและกระอักเลือดออกมาหลุมใหญ่ปรากฏขึ้นตรงที่ที่เฉาเผยเหวินยืนอยู่มีรอยแตกก่อตัวขึ้นรอบด้านและแผ่ออกไปหลายร้อยเมตรทุกคนที่อยู่ใกล้ๆกระอักเลือดออกมาอีกครั้ง แม้แต่คมดาบตั๊กแตนและโมเอเฉินก็ไม่เว้นคมดาบตั๊กแตนและโมเอเฉินสูดลมหายใจเข้าลึกๆคมดาบตั๊กแตนรู้สึกกดดันเป็นอย่างมากเขาเคยคิดว่าพลังของเขาเทียบได้กับจักรพรรดินีแล้ว แต่ตอนนี้เขารู้แล้วว่าเขายังห่างไกลจากนางนักรูปแบบเต๋าเก้าดาวทรงพลังเกินไปเห็นได้ชัดว่าจักรพรรดินียั้งมือเอาไว้เช่นกันไม่เช่นนั้นความเสียหายจากฝ่ามือนี้จะรุนแรงกว่ามาก ในที่สุดจักรพรรดินีก็หยุดโจมตีเพราะโล่ธรณีที่เฉาเผยเหวินภูมิใจนักได้ถูกทำลายลงในช่วงเดียวกับที่โล่ธรณีแตกสลายไปรอยประทับฝ่ามือก็หายไปเช่นกันไม่เช่นนั้น เฉาเผยเหวินคงถูกทุบจนเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยไปแล้วแต่ถึงกระนั้นกระดูกของเฉาเผยเหวินก็ยังหักไปด้วยร่างของเขาเต็มไปด้วยเลือดสดและใบหน้าของเขาก็เต็มไปด้วยความพ่ายแพ้และความอับอาย นี่คือพลังของยอดฝีมือเก้าดาวงั้นหรือเจียงอี้ไม่รู้สึกถึงแรงกดดันเลยไม่มีสิ่งใดเกิดขึ้นกับผู้อาวุโสที่ห้าหรือซูรั่วเซี่ยและคนอื่นๆที่ยืนอยู่กับเขาเลยแต่เมื่อฝ่ามือประทับลงไปกับพื้นเจียงอี้ก็รู้สึกว่าดวงจิตของเขาสั่นสะท้านไปหมด เขาได้พบกับยอดฝีมือเก้าดาวมาก่อนอาหลูก็เป็นหนึ่งในนั้นแต่เขาไม่เคยเห็นยอดฝีมือเก้าดาวโจมตีมาก่อนเลยซึ่งตอนนี้ที่เขาเห็นหลุมลึกเบื้องหน้าและรอยร้าวที่กว้างไปสุดสายตาของเขา เจียงอี้ก็เริ่มสั่นสะท้านดูเหมือนว่าเขาจะหยุดหายใจไปขณะที่จิตใจของเขาเต็มไปด้วยภาพรอยฝ่ามือขนาดยักษ์ที่ตกลงมาที่พื้นมันเป็นพลังที่ไม่มีผู้ใดเทียบเทียมผู้ใดจะป้องกันการโจมตีครั้งนี้ได้กัน คำถามนี้ผุดอยู่ในหัวของเฉาเผยเหวินขณะที่เขานอนราบกับพื้นราวกับแมลงวันที่ไร้กระดูกกระดูกของเขาหักจนมันซ่อมแซมไม่ได้เขาไม่จำเป็นต้องคิดมากเลยเพราะนอกจากยอดฝีมือเก้าดาวแล้ว ก็คงไม่มีผู้ใดต้านการโจมตีนี้ได้จักรพรรดิอุดรเองก็ยังเป็นยอดฝีมือเก้าดาวข้าสงสัยจริงๆว่าหมัดของเขาจะน่ากลัวเพียงใดเจียงอี้ถอนหายใจเบาๆหากเขาต้องการแก้แค้นให้เจียงเปียหลีเขายังมีหนทางอีกยาวไกล มันเป็นไปได้ด้วยหรือที่จะสังหารยอดฝีมือเก้าดาว ตลอด เจ็ดแสน ปีที่ผ่านมานิกายสุขาวดีซ่อนเร้นทำให้เขตแดนหิมะมากเท่าใดมีผู้รุกรานกี่คนที่ถูกกำจัดไปจากเขตแดนนี้ หากปราศจากนิกายสุขาวดีซ่อนเร้นแล้วเขตแดนหิมะจะยังคงอยู่หรือไม่เสียงที่ไร้อารมณ์ของจักรพรรดินีดังก้องไปทั่วทุกคนในพื้นที่หลายพันกิโลได้ยินเสียงของนางทุกคนจ้องไปที่ท้องฟ้าที่ว่างเปล่าอีกครั้ง จักรพรรดินีก็พูดต่อว่านิกายสุขาวดีซ่อนเร้นของเราไม่เคยเข้ามายุ่งกับความขัดแย้งระหว่างนิกายต่างๆในเขตแดนหิมะนั่นคือสิ่งที่เราทำแต่มันไม่ใช่เพราะพวกเจ้าห้ามไม่ให้เราเข้ามายุ่ง ข้ามักมีเหตุผลในสิ่งที่ตนเองทำข้าสามารถเลือกที่จะให้คำอธิบายกับเจ้าได้และข้าเองก็เลือกที่จะไม่อธิบายได้เช่นกัน นิกายสุขาวดีซ่อนเร้นจะไม่รับคำท้าทายจากผู้ใดก็ตามเจ้าเฉาเผยเหวินเจ้าเองก็ไม่มีข้อยกเว้นข้าจะให้คำอธิบายแก่เจ้าในอนาคตแต่ข้าจะไม่อธิบายในตอนนี้
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ